สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ เพิ่งหยอดน้ำกรดเสร็จแล้วก็อาบน้ำออกมาเถียงนา เจ้าตัวนี้ โอ้ย รอ นี่ แล้วก็มาเช็คดูเครื่องตัดหญ้า วันนั้นเครื่องตัดหญ้านะแต่ไม่ใช้ไม่ได้ เอาไปให้น้าเสริมซ่อม มันมืดแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป เกือบสองทุ่มน้าเสริมไปหว่านปุ๋ยมาแล้วก็ ซ่อมเครื่องตัดหญ้าให้น้อง อืม อย่างน้อยๆก็ไม่ได้เสียตังค์ไปซ่อมที่ร้านแล้วก็ไม่เสียเวลาด้วย อะไรพอซ่อมได้ก็ช่วยๆกันไปก่อน นี่ไอ้เจ้าเจ้าตัวนี้ส่งยังไม่ถึงที่นะเนี่ย ส่งไม่ถึงที่พาไปดูวัว ก็ได้ยินได้ยินว่าน้าแต่จะปล่อยวัวออกไปกินหญ้า แต่ทำไมสองตัวนี้ยัง ยังอยู่ที่เดิม สงสัยไปเป็นแห้งเขาบ่ให้ออกไปข้างนอก อืม มันหนีไปไกลแล้วสิ สงสัยเอ็งหนีไปไกล เอ็งเลยไม่ได้ออกไปข้างนอก นี่ แต่ตัวอื่นอยู่ข้างนอกนะคะ พอสองตัวนี้ไปแล้ว คือไม่รู้ ไม่รู้จักเวล่ำเวลากลับบ้าน ไปเรื่อยๆ นู่นตัวอื่นเขาก็จะเลี้ยงไว้ข้างนอกให้กินหญ้า นี่ ก็จะมีหญ้าให้กิน นู่น เอา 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 ไปนำเถอะเว้ย ไอ้หนูของแม่ <laughs> ไป เดี๋ยวเราจะไปเถียงหาตากับยายค่ะ เพราะว่าเพิ่งมาแล้วก็จอดรถไว้ตรงนั้นเลย <coughs> เดี๋ยวเรามาดูว่ามีเห็ดเกิดขึ้นอีกไหม เห็ดน่าจะไม่มีแล้วมั้ง ถ้ามีก็คงไม่เหลือจากไก่แล้วมั้ง นู่น มาเร็ว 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 ไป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 นี่ โอ้ย วันนี้เพิ่งทำงานเสร็จ อาบน้ำเสร็จอะไรก็นู่นแหละสิบโมงกว่า เอ้า เรามาเจอตาชาน แก้มเป็นหยังเกาะ ถือผู้ใดตี ฮะ โดนใครต่อยมา
อืม
เจ็บแห้งอีหลีบ่
เจ็บ
โดนใครต่อย
ไม่รู้
ยายต่อยหรือเปล่า เห็นนอนละเมอแหละอัน เอาศอกตำบ่เหรอ
นอนก็เลยมองเด้อ
น้องคนเอา
เจ็บหรือใครเด้อ
ไปใส่บัดนี้
ถ่ายคลิปมาเถอะ
อ๋อไปสั่น ว่าสิอันถ่ายเพิ่นตัดแล้วอยู่ว่าสิถามว่าเป็นจังไดเครื่องตัดหญ้าใส่ดีบ่
สต็อปเด้อสต็อปเด้อเปิดโอ้
ตัดพอกล้วยอันนี้สิเอาไปใส่
ฮะ
สิเอาไปเฮ็ดหยังบ่มให้งัวกินเนาะมันจังมีประโยชน์เนาะ กล้วยนี่แหม
กล้วยหยัง
กล้วยไอ้คาเวนดิชนี่
โอ้กล้วยหอมทองเด้อ
ไม่ใช่ กล้วยหอมใหญ่คาเวนดิช
คาวินดิ
ใช่ เอาพันธุ์มันมาจากน้ำข่อย
แม่นบ่
เออ
ใหญ่ยาว
บ่มนี่ต้องบ่มเย็นเด้
เอา
มันจังสีเหลือง
มันจังสีเหลือง
ถ้าถ้าเป็นกล้วยสุกเขียวบ้านเฮาน่ะ ถ้าเป็นกล้วยสุกเขียวบ้านเฮาน่ะ มันสีมันสีบ่เหลือง
แม่นบ่
แต่ว่าอันนี้น่ะบ่มเหลืองอยู่เด้ แต่ว่าต้องบ่มเย็น
มื้อเช้านี่ปลาตกหลุมมื้อเช้านี่
เจ้าอัน
ว่าจะลงไปเฮ็ดว่าจะลงไปเบิ่ง
จักโดนบ่โดนเนาะอันคดีนี่ก็ได้
ไม่หยัง
เบิ่งแหน่ผักหวานจนต้นบักใหญ่นึง
เอามาปลูกเนาะ
เออ ปลูกตั้งแต่เจ้าปลูกกับยายพุ่นแหล้ว ตั้งแต่ตากับยายป้ลูก
โอ สามปี
เออ
สามปี
ผักหวานจนใหญ่ โอ้ย จักหน่อยมันก็ใหญ่อันแก่ถิ่มอีกเด้นี่ อันหญ้าอันนี้เนี่ย
อันนี้เปลือก
บ่บ่ยอมตัดให้งัวนี่ตอนมันอ่อนๆนี่
อ่ามันคือตายเลย
เออ อ๋อ อันใดอันใดก็มีแต่เพิ่นอยากได้หวายก็อยากได้เด้อพี่น้อง
เออ
หญ้าเนเปียก็อยากได้หญ้าลูซี่ลูซี่บ่อันเนี้ย
ดูสิ
เพิ่นก็อยากได้
เออดูสิแนว
อันกล้วยเพิ่นก็อยากปลูกเด้อหั่น
เออ
<laughs>
กล้วยก็อยากปลูกมันยังก็อยากปลูก
เออ ดอกดอกไม้ก็อยากปลูกอีกได้อพ่อ
ฮะ
ทองอุไรนะข้างหน้าน่ะ ทองอุไร
แม่นต้องไรบ่
อ่ะ อ่าดอกเหลืองๆน่ะ
โอ้อยากให้ปลูกก็ต้องไรมันงาม
อัน อีหยังจังว่าดอกไม้เพิ่นก็อยากได้ แนวกินเพิ่นก็อยากมี
เออ อ่า เมียบ่อยากได้แน่
ฮะ ฮะ
บ่อยากได้แน่บ่เมีย
เมียน่ะ
อืมบ่อยากได้แน่บ่
หวยมันก็สิอยากได้อยู่บ่จักแล้ว
อ๋อบ่มีเงินแต่ง
บ่มีเงินแต่ง
บ่มีเงินแต่งขายสร้าง
ฮะ
บ่มีเงินแต่งก็ขายสร้าง
เออ
บ่มีสร้างก็ซื้อเอา
<laughs>
สร้าง
นั่นหวายก็อยากได้จังว่าเว้นหวายได้หั่นน่ะ
โอ้ น้ำวายเลย น้ำ
อืม หวายก็อยากได้หญ้าก็อยากได้
ระวังล้ม ระวังล้ม
ดีแค่ไหนแล้วที่น้าแต่ทำเป็นเพราะว่าเพิ่งมาอยู่บ้านไม่กี่ปีเอง พูนแล้วเจ็บแขว พ่อพ่อยิ้มแน่ ยิ้มแน่อยากได้ภาพภาพหน้าปกหน่อยนะ <laughs> อยากได้แล้วได้แล้ว อืม ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกที เรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้โอ้หนาคือมนแต่ว่าเท่ากับอาบน้ำมาเนาะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ